ก็ส่วนกล้ามเนื้อส่วนลำตัวด้านหลังของเรานะคะ วันนี้เราจะมาบริหารในส่วน upper body แล้วก็ lower body แต่ว่าเราจะเป็นการนอนคว่ำนะคะท่านี้มันจะมันจะเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าแอนและก็โค้งเพื่อเป็นการแก้แก้ของการบิดของกล้ามเนื้อนะคะ เริ่มแรกก็จะเป็นอุปกรณ์ใช้ดัมเบลสองข้างนะคะ วางในแนวในแนวตรงเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยืน plank แล้วก็โค้งโค้งหลังนะคะอย่างเงี้ยหนึ่ง สองเหมือนเอาศอกมาตีหน้าอก แล้วก็วางลง แล้วก็หนึ่ง ยก ดัมเบลวาดไปทางซ้าย แล้วก็ยกก้นขวาเหมือนทะแยงมุมนะคะหนึ่ง สองอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตี one two วางลง ทะแยงมุม ทะแยงมุม มันจะทำให้เราได้ส่วนก้น แล้วก็ได้ส่วนนี้ด้วย มันจะถ่วงกันอย่างนี้นะคะ โอเค เริ่ม หนึ่งนาที เริ่มค่ะ One ใช้แกนกลางลำตัวในการ ทรงตัวนะคะ อย่างนี้นะคะ ซ้าย ขวาทะแยงค่ะ มือซ้ายเท้าขวาตรงข้าม ใช้ทางตรงข้ามนะคะทะแยงซ้าย ขวา เราจะได้ก้นด้วย ได้แขนด้วย โอเค ลองทำดู พักสิบวินาทีแล้วก็เริ่มทำใหม่สักสี่เซตนะคะ ท่านี้เนี่ย จังหวะที่เราเอ่อ ทะแยงอย่างนี้นะคะ ทะแยง ทะแยงอย่างเงี้ย ทะแยงไปด้านนี้แล้วก็ยกอย่างเงี้ย มันจะเกร็งไปทั้งลำตัวก็หายใจ แล้วก็โค้งจะได้ซอฟต์กล้ามเนื้อที่หลังด้วยนะคะ เหมือนแมว โค้งเหมือนแมวไว้ one two เราจะได้ทั้งลำตัวหมดเลยนะคะ โอเค ลองทำดูค่ะ